มีคนไปหาเดินซื้อกล้วย ก็เลยไปเจอกล้วยขายตามทางข้างถนน ก็เลยไปถามกับคนขายว่า กล้วยหวีเท่าไหร่ คนขายก็เลยตอบว่า
สามสิบบาทเนาะ
คนซื้อกล้วยก็เลยพูดไปว่า
แพงไปนะยี่สิบบาทได้ไหม
คนขายกล้วยก็เลยตอบกลับไปว่า
ไม่ได้หรอก เพราะต้องปลูกและเดินขายยืนตากแดดตั้งแต่เช้า ต้นทุนก็มากกว่ายี่สิบกว่าบาทแล้ว แล้วกาแฟที่คุณถืออยู่น่ะ ราคาเท่าไหร่
คนซื้อกล้วยก็เลยตอบไปว่า
ร้อยห้าสิบบาท
คนขายกล้วยก็เลยถามต่อไปอีกว่า
แล้วคุณต่อราคาเขาไหม
และคนซื้อกล้วยก็ตอบไปว่า
จะบ้าหรือ มันมีกาแฟยี่ห้อไหนกัน เขาไม่ต่อราคากันหรอก
คนขายกล้วยจึงสวนกลับไปว่า
กับคนรวยๆ คุณไม่ต่อราคากับเขาสักบาท แต่พอกับคนจน คุณต่อราคาจนเหลือยี่สิบบาท
คนซื้อกล้วยก็เลยอึ้งไปเลย อึ้งเลยละสิ เป็นกูเจออย่างนี้ก็อึ้ง
ข้อคิดถึงเรื่องนี้ ถามว่าเพราะอะไร เราจึงต้องต่อราคากับแม่ค้าจนๆ ที่ต้องยืนขายของกลางแดดร้อนๆ แต่กลับไม่เคยต่อราคากับพ่อค้าที่ร่ำรวยเลย เช่นตามห้างสรรพสินค้าหรือภัตตาคารเลย